My Dear Loser ตอน Edge of 17 สัปดาห์นี้
ไม่เอา
เป็นดาวเป็นดาว
ไม่เอา
ดวงดาวไง
ไม่ให้วาดแล้ว เออ
คอปเปอร์ เป็นไรเนี่ย
นี่เธอยังไม่รู้อีกเหรอพีท
เราชอบเธอ
มันตัวต่อตัวกูเลย เอาเลย เอาดิ
ซันเคยมีแฟนปะ
ไม่มีอ่ะ
แล้ว ซันไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
จะออกตัวรักเธอดูสักที แต่ยังกลัวว่าวันนี้ยังไม่ดีพอ อยากที่จะขอเวลา พิสูจน์ตัวเอง